เพิ่งกลับมาจากตลาดบางแคครับ ไปซื้อผักมาครับเนี่ยมีผักหลายอย่างครับ ถูกมากครับตลาดบางแคนะ มาดูกันครับมีอะไรบ้าง ผักกาดขาวสองหัวครับ หัวไชเท้า แล้วก็ กะหล่ำครับเนี่ยชุดเนี้ยเจ็ดสิบบาทครับ โลละสิบกว่าบาทนะ สามอย่างเนี่ยเจ็ดสิบบาท นะครับ กะหล่ำสองหัวผักกาดขาวสองหัวหัวเท้าสองหัวเจ็ดสิบบาท ไอ้นี่กวางตุ้งมัดละ มัดละสิบห้าบาทสามสิบบาทครับละสามสิบบาท ต้นหอมผักชี นี่ขึ้นช่ายกับต้นหอมนะครับ สองอย่างนี้มัดใหญ่ๆเลยนะครับอย่างละสิบห้าบาทสามสิบบาทครับ อันนี้สี่สิบห้าบาท ครึ่งถุงถุงละเก้าสิบ อะไรเนี่ย มาขายเป็นถุงเป็นมัดเลยนะครับ คะน้าต้นใหญ่ๆอะครับ ครึ่งถุงครับสี่สิบห้าบาทเขาขายให้ โอเคครับเอาไปต้มจับฉ่ายที่อ่างทองครับวันนี้เดี๋ยวไปแล้วครับ เอาไว้หลังรถครับซื้อแก๊สไปด้วย ถังแก๊ส โอเคครับเดี๋ยวไปแล้วครับ วันนี้วันจ่ายครับตรุษจีนครับพรุ่งนี้วันไหว้ ซื้อข้าวต้มไก่มากินครับตรงลานจอดมอเตอร์ไซค์ ยี่สิบบาทนะถุงหนึ่งมีเนี่ยพริกน้ำปลาให้ด้วย เดี๋ยวอุ่นก่อนครับ ก็มีไก่อยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย ข้าวต้มยัง เป็นเป็นข้าวอยู่ต้องมาอุ่นใหม่นะครับ ยังเป็นเป็นเม็ดๆอย่างนี้อยู่ ข้าวก็หุงแล้วก็ใส่ข้าวต้ม ไก่ก็มีครับไก่ก็มีเนื้อไก่พอกินได้ครับยี่สิบบาท แต่ข้าวนี่มันยังเป็น ก้อนๆอยู่เลยครับ ก้อนๆอยู่เอามาอุ่นใหม่ครับให้มันร้อนๆก่อน เดี๋ยวให้มันอุ่นก่อนนะครับไปกิน กินก่อนไปอ่างทองครับ ใส่พริกไทยหน่อยครับพริกไทย สุกแล้ว ข้าวต้มไก่ ตักเสิร์ฟเลยครับ หนึ่งขนมเทียนครับขนมเข่ง ไทยฟู้ด เฟสมาร์เก็ต หน้าวัดบางจักนะครับอ่างทอง มาซื้อของ ของไหว้เจ้าครับ กับข้าว กับแกล้มมื้อเย็นที่อ่างทองครับ เป็ดครับ ชิ้นเซเว่น มีน้ำจิ้มมาด้วยครับแล้วก็ปลาทอด น้ำจิ้มทำเอง ปลา หมอครับผัดพริกนะครับ แกงขี้เหล็ก นะครับ กับข้าวเย็นนี้ นี่ก็ หกโมง ยี่สิบกว่าแล้ว ใช่ไหมใช่ หกโมงยี่สิบสาม จะยี่สิบห้าเลยครับ กินข้าวนะครับ นี่เป็นกับแกล้มก่อนนะ เดี๋ยวข้าวตามหลังครับ กินอยู่กันนี่ พี่ น้องแฟนนะครับน้องแฟน ที่อ่างทองครับ